เจ้า robot ตัวนี้ทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปที่อธิบายการติดตั้งแล้วก็การใช้งานเกี่ยวกับ robot ตัวนี้นะคะ หรือว่าที่เราเรียกง่ายๆว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดใต้สระนั่นเอง หลักการทำงานของ robot ตัวนี้เขาจะทำงานโดยที่ดูดฝุ่นตะกอนหรือฝุ่นละอองใต้สระเนี่ยเพื่อมากักเก็บไว้ที่ถังตัวนี้ตัว robot ตัวนี้เขาจะมีแผ่นกรองอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ กระบวนการนี้ฝุ่นจะไม่ผ่านถังทรายของเราเลย การทำงานของ robot เนี่ยเขาจะเดินแบบ random ทั่วสระเลย ซึ่งเขาจะทำงานผ่านโดยใช้แรงดันน้ำและไม่ได้ใช้กระแสไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยตัว robot ตัวนี้จะเป็นตัวทุ่นแรงเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดใต้สระก็สามารถใช้เจ้า robot ตัวนี้ในการทำความสะอาดได้เหมือนกัน ส่วนข้อที่สองเนี่ยข้อดีของเขาอีกก็คือจะไม่มีกระแสไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนาะหน้าที่ในการขับเคลื่อนโดยผ่านแรงดันใต้น้ำเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะสามารถปล่อยเจ้า robot ตัวนี้ในขณะที่เรากำลังเล่นน้ำในสระได้เลยค่ะ robot ทำความสะอาดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัว robot ตัวหลักเลย อันนี้ก็จะเป็นเขาจะมีล้อสี่ล้อนะคะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยปัดฝุ่นเข้าในเครื่องกรองของ robot นะคะเขาในเซตเนี่ยจะให้มา ยี่สิบ อัน แต่ว่าหลักๆ แล้วเนี่ยเราใช้แค่ สอง อันเท่านั้น ส่วนนี้ก็คือเป็นสายที่ต่อ robot กับสายดูดน้ำในสระของเราค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมที่ต่อกับจุกดูดสระในน้ำของเรานะคะ วิธีการประกอบก็ง่าย ๆ มากเลย ก็คือนำสายท่อที่เป็นสายน้ำทิ้งตัวนี้ประกอบเข้าด้านหัวบน robot ตรงนี้นะคะ โอเค ล็อกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตัวนี้คือตัวที่ประกอบตัวจุกดูดที่ต่อกับท่อสระนะคะ ประกอบเข้าสายด้านนี้ แล้วก็ทำการหมุนโอเค ล็อกเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองค่ะ เป็นการประกอบวิธี robot ตัวนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของเจ้า robot ตัวนี้กันนะคะ ว่าเขาใช้งานยังไงแล้วก็เดินในสระยังไง ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการหมุนเจ้าตัวพุ่งน้ำกลับคืนสระตัวนี้ออกมาเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยให้ทำการเอาสายท่อตัวนี้นะคะ ไปประกอบแทนที่ตัวพุ่งน้ำกลับคืนสระตัวนี้ได้เลยค่ะ ก็ค่อยๆก้มนะคะ เอาตัวเนี้ยไปประกอบแทนตัวพุ่งน้ำกลับคืนสระตัวเมื่อกี้กันนะคะ หลังจากที่เราประกอบสายท่อ robot ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ทำการนำเจ้า robot ตัวนี้ค่อยๆ ปล่อยลงน้ำเอาหัวลงไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปเลย robot เขาจะค่อยๆดำน้ำแล้วก็ลงไปใต้น้ำเองนะคะ ในการใช้งาน robot เนี้ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดไปที่โหมดฟิลเตอร์นะคะ เป็นโหมดกรองน้ำใสปกติ เพราะว่าสามารถใช้โหมดฟิลเตอร์ในการที่กรองน้ำใสปกติได้เลย โดยที่แบบเราไม่ต้องเปลี่ยนไปโหมดไหนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการใช้งาน robot หรือเจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเรา การใช้งาน robot เนี่ยจริง ๆ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Relax Pool เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ ในการดูแลสระว่ายน้ำกับปีใหม่ในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย